สะอื้นก่อนใบพัดหลุด ชาวเน็ตเชื่อเป็น แตงโม ครบ 7 วัน แถมเป็นวันพระทำเอาผู้ชมไลฟ์เฟซบุ๊กเพจคมชัดลึกขนลุกไปตามๆกัน หลัง โดนัท ดารวัน ขันติวงศ์ผู้สื่อข่าวคมชัดลึก ลงพื้นที่ไลฟ์สด จำลองเหตุสลด นางเอกสาว แตงโม นิดา พลัดตกเรือเสียชีวิต โดยเมื่อวานนี้วันที่ 2 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2565 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำเรือโคบอล 25 SC ลำที่เกิดเหตุมาจำลองเหตุการณ์ มีนายโรเบิร์ต ไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์เข้าร่วมการจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงด้วย ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังถอยเรือลำที่แตงโมนั่งออกไปแม่น้ำเจ้าพระยา ผู้สื่อข่าวบรรยายว่า คุณผู้ชมชมขา ดูท้ายเรือสีแดง จุดที่คุณแซนบอกว่าคุณแตงโมนั่งอยู่ที่บริเวณท้ายเรือ คุณผู้ชมคิดว่าจะนั่งได้หรือไม่ คุณผู้ชมลองดูค่ะ เสียงเรือดังมากค่ะคุณผู้ชม ท้ายเรือสีแดงคือจุดที่คุณแซนบอกว่า คุณแตงโมนั่ง และเธอนั่งอยู่บนเบาะด้านบนสีขาว บอกว่านั่งแล้วก็ยื่นขาออกมาให้คุณแตงโมจับ พอจะลุกขึ้นนะคะ ก็เลยพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา คุณผู้ชมคิดว่าบริเวณนั้นจะนั่งได้หรือไม่ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรือลำนี้เป็นลำจริง เรือลำที่คุณแตงโมพลัดตกจากท้ายเรือสีแดง และในช่วงจังหวะที่ผู้สื่อข่าวกำลังคุยกับคนข้างๆว่า พี่เนม ฝากทีได้มีเสียงแปลกปลอมดังขึ้น โดยมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเสียงคล้ายผู้หญิงร้องไห้สะอื้น และบางกระแสก็วิจารณ์ว่าเป็นเสียงของแตงโม ทั้งมีการแสดงความเห็นว่าวันนี้ครบ 7 วัน แถมเป็นวันพระ ทั้งนี้ภายหลังจากการจำลองเหตุการณ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเดินทางกลับมาที่ลำเรือ พร้อมปฏิเสธให้สัมภาษณ์ บอกแต่เพียงว่าโรเบิร์ตให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี สอดคล้องกับคำให้การ และนายโรเบิร์ตเป็นผู้ติดต่อเข้ามาด้วยตัวเอง ส่วนกรณีเรื่องใบพัดที่จมแม่น้ำเจ้าพระยา ขอให้ข้อมูลความคืบหน้าในวันนี้วันที่ 3 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2565 หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข่าวให้สมศรีด้วยนะคะ